ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีครับ okay. วันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะคุณแซนแต่งหน้าหน้าแน่นกว่าียอีกด้อยวันนี้เขาใส่เต็มมากกับหน้าเขานะคะโอ้เยอะมากรู้สึกหนักมากใช่ใช่วันนี้จกัก็เลยจะมาล้างหน้าให้แซดน,นะคะเพราะว่า ถ้าปล่อยไว้ล้างเองเนี่ยทุกครั้งเป็นสิวตลอดใช่ไหมเพราะว่าเขาว่าไม่ค่อยเห็นคุณค่าของการใช้ค l e a n s i n g ของการเคลียร์ผิวก่อนที่จะล้างหน้าอะไรแบบนี้เนาะหน้ากุณแซงเนี่ยเขาจะแบบค่อนข้างที่จะมาแล้วเขาก็ใช้เครื่องสำอางแบบเนียมันก็จะยิ่งทำให้ขุดปันเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ตัวแรกนะคะตัวนี้มีชื่อว่า cleansing t h e r m ี c i มีหน้าที่ช่วยดีท็อกผิวช่วยเหมือนกับละลายเครื่องสำอาง มันที่อุดตันนะคะรวมไปถึงสิวอุดตันต่างๆก็ลุนด้วยแล้วด้วยแล้วก็นวดแบบนี้ตรงนี้หน้าสาไม่ได้เลอะไรนะคะหน้าสาวโดนสิจิกหน้ามาพ่อทำมาพ่อพยายามอย่างให้เข้าทานะเดี๋ยวมันแสบตาพ่อทำแบบแม่เบาๆถ้าอ้วนไม่อยากหน้าแก่อันนี้สําคัญมากนะคะถ้าไม่อยากหน้าแก่อย่าทันแรงเวลาเวลาคุณคุณล้างคุณทำนี้สําแบบแม่พ่อพราแบบแม่เรอเราควรไปเรื่อย เหมือนแบบรูกบวนม,มันเป็นตัววีแบบนี้ใช่ไหมคะครีนซนเคียเนี่ยมันเป็นออยล์ผสมกับวอเตอร์มันจะลงซึมลึกเข้าไปอยู่ใต้รูกบวชนทำให้แบบพวกไขมันสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันหลุดออกแล้วเดี๋ยวเราจะเช็คออกตอนหนละังแล้วพวกเครื่องสำอางที่มันกันน้ำกันนื่อเนี่ยโอ้โหส่วนตาพ่อหลับนะแล้วพ่อกวนแบบนี้อ่ะอย่าให้ข้อตานะแนะแบบนีน้ค่อยๆนะคะแล้วเวลาเช็ดนะเเช็ดตรงนี้ก่อนโอเค แต่ว่ามันจะมีใต้ตายอยู่ที่ยังเลืออยู่เห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะใช้เจจูล,ล้างออกอีกทีนึง<ม>อันนี้เข้าตาไม่ได้นะมันแสงเห็นไหมถึงสุกับปกมากเล้วก็หน้าค<ม>ุณนั่น,นะนเช็ดจากหน้าหรือเช็ดจากตีนกันนะ <laughs> <laughs> รู้ไหมว่าทำไมเราต้องใช้ชชนิชูเช็ดทำไมออถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยเราล้างออกไปเลยเนี่ยแล้วมันมีความอ่อนใช่ไหมคะ มันจะเป็การผัดมันก็จะทำให้เหลาออยอมันละตัวเพราะฉะนั้นวันนี้มันคือมันเหมือนมันช่วยละลายพวกแบบเครื่องสำอางสิงส่งสกปกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่หน้าเนี่ยแล้วเราใช้ดออกอย่างเงี้ยมันจะช่วยเหมืนอนเบาให้มันละออกไปหมดเลยดดูิอเ,เออจากที่ดำๆเมื่อกี้นล้วก็าหมดแล้วเคยเห็นได้องลองแล้วพอเช็ดหน้าด้วยครีมซิ่งเทอร์เคียเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเอาเจจูล้างหน้าดู้ไหมว่าเจจูตัวนี้ดียังไงดีไง ตัวนี้นะคะมีค่า pH 5.5ามันอ่อนโยนมากเหมือนกับสบู่เด็กเลยอนะ่ะคือตัวนี้เป็นส่วนที่อ่อนโยนมากๆเวลาเราล้างหน้าเนี่ยหน้าก็จะไม่แห้งไม่ตึงนะคะเหมาะสําหรับคนผิวแพ้ง่ายหรือว่าเป็นสิวโดยเฉพาะแล้วทำไมไม่ใช้ใชสบู่เด็กเวยมันทําความสะอาดให้ไม่หมดอันนี้มันเป็นสูตรที่ช่วยทําความสะอาดได้ลึกและดีจริงๆแลวเดี๋ยวเนี่ดูขอบตาเเหนไะเวลาเราแต่งหน้าใช่ไหมบางทีขอบตาเราเล,เลอะผิวาเชื่อว่าใครหลายๆคนก็เป็นมันล้างออกไม่หมด ใช่ไหมเจจูตัวนี้ช่วยให้ออกหมเลยค่ะเสร็จแล้วเอาน้ำล้างหน้าก่อนนะคะแล้วก็ตอเจจูนะคะโหสักสารเยอะแนี้เพราะเอาเจจูหวนถูเข้าไปได้เลยเพราะมันข้ขาตามไม่แสบแล้วมันก็จะหลุดเนี่ยค่ะนีละคือข้อดีของการที่แบบเจจูเข้าตามไม่แสบเนี่ยมันล้างออกหมดเลยนะคะแต่ออกแล้วเนี่ยของเขาอ่ะเออเห็นไหมดูนะฮะเห็นไหมเฮ้ยออกจริงเหรอ เจจูตัวนี้นะคะเป็นสูตรรักษาสิวด้วยนะคะคือจะเป็นตัวค่าเชื้อสิวนะคะหรือว่าใครที่กําลังจะเป็นสิวนะใช้เป็นกลุสิวมันก็จะไม่ขึ้นรู้สึกดีมากเลยน่ไมก็จะแบบรู้สึกว่ามันจะเบาๆแนผิวหมดแล้วนี่แเยอะไม่เชื่อสังเกตที่หน้าผากอมได้ทุกคนเห็นมาว่าจ๋าขอบตาไม่มีนดำเงนเลยแต่แสบยังมีอยู่เห็นไหมเพราะแสบระยำถู ที่รักรเป็นคนที่ล้างหน้าไม่สะอาดแล้วทุกครั้งที่หน้าที่รักเป็นสิวที่รักก็มาบวมจารู้แล้วว่าทําไมแซนึงเป็นสิวเพราะแซนล้างหน้าแบบนี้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 แล้วมันไม่หมดพ้อเวลาเขาเช็ดหน้าเขาให้เช็ดอย่างนีง้ซับเสร็จปุ๊บเช็ดได้เช็ดได้แต่ไม่ใช่แบบอนนุ่<ม><ม>นอ้อเบอร์นั้นอา,านล้างทกวันโอ้เขาม่ชอบเลยอะ ใช้เจจูนะมันลุดออกไปเท่นานไหร่อะไรแ้่มันดูก็ออกเองแค่สองขั้นตอนนี้เท่านั้นเองนะคะด้วยคลีนซิ่งกับเจจูนะคะใครอยากไม่เป็นสิวนะคะสิวคุณตันทลายออกไปหรือว่าสิวปัสเซิไม่เกิดน,นะคะใช้คู่ขูดล้างหน้าสองตัวนี้เลยเธอเคียกับเจจูนะคะใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายตัวประเทศไทยเลยนะคะบ๊ายบายเ<า>ยิ่นนะจะจูด้วย่ะ 没关系。拜拜